ทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งของการดูแลผู้สูงอายุนะครับ โดยจังหวัดสงขลาก็มีการเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ นายเสวต แพทย์นุย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้จัดการ การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในกิจกรรมที่ 1 กับการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงรุ่นที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 กันยายน 2567 นะครับ จัดขึ้นที่โรงแรม BP แกรนด์ทาวเวอร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยทางท้องถิ่นจังหวัดสงขลาก็บอกนะครับว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2567 ขึ้นนะครับ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรที่รับผิดชอบงานการดูแลผู้สูงอายุของ อปท. รวมถึงการเตรียมความพร้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการรองรับสังคมผู้สูงวัยครับ
ทางนี้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสงขลานะคะ ก็เลยจัดทำโครงการขึ้น เพื่อจะฝึกอบรมให้ความรู้แก่บุคลากรด้านสุขภาพ หรือว่าคนที่รับผิดชอบงานด้านสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีทักษะในการจัดระบบดูแลผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เต็มที่ หรือว่ามีภาวะพึ่งพิงในหมู่บ้านชุมชน พร้อมกับทำหน้าที่เป็นผู้จัดการในการดูแล การให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา จัดทำแผนการดูแลผู้สูงอายุ การบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือว่าพื้นที่ รวมถึงประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงรวมทั้งให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยได้รับการบริการด้านอนามัยพื้นฐาน
ครับ
แล้วก็สิทธิประโยชน์จากหน่วยงานต่างๆ ของภาครัฐ แล้วก็เอกชน ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อให้ภาครัฐเนี่ยเข้าถึงการดูแลพี่น้องประชาชนมากขึ้น
ใช่
โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือว่ามีภาวะพึ่งพิงนะครับ
มันเพราะบางทีเรื่องของสิทธิสวัสดิการต่างๆเนี่ย คนที่เป็นผู้ดูแลเอง หรือแม้แต่ผู้ป่วยที่อยู่ตามบ้านตามชุมชนเองอาจจะยังไม่รู้
ครับ
ว่าจะได้รับสิทธิประโยชน์ในด้านไหนบ้าง ก็จะได้มีนี่แหละ คนที่ทำหน้าที่ในการจัดการดูแลบริหารประสานงานลงไปทำหน้าที่ตรงนี้ เพื่อจะให้พวกเขาเนี่ยได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมในการดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะ
ครับ